อย่างเงี้ย ตั้งใจฟังนิดนึงนะครับตอนนี้พันโทแล้วนะแต่ยังพูดเหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นขอความกรุณาทุกท่านเงียบแป๊บหนึ่งโอเคเอ็กเอาเลยตามสบาย
ก็ไม่พูดอะไรมากร้องเพลงดีกว่าครับ
ไม่ได้อาจารย์ที่อยู่ไม่ยอม
ทำไมครับ
เอ้ยไม่ได้ อย่างนี้เขาเรียกว่าตัดช่องน้อยแต่พอตัว เพราะว่า ไพฑูรย์นะ พ่อเขาเนี่ยเป็นครูของครู พ่อก็ชื่อเฉิด พี่ชายเขาชื่อยันยง ยันยงเรียนหนังสือห้องเรียนกันกับครู ถูกต้องไหมครับงั้นเอ็ก ว่าต่อ
ท่านนี่คือก็ ส่วน
พูดความรู้สึกนิดนึงว่างานวันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเอ็กมีส่วนร่วมอย่างไรอะไรเงี้ยเอ็กพูดตามสไตล์ของเอ็กเลยจังหวะจากโทนนี่เขาจะปรับเองนะผู้ฟังเขาจะปรับเองโอเคครับขอเสียงเงียบนิดนึงโอเคเอ็ก
ครับก็ผมก็มาในงานนี้ก็ในฐานะที่เป็นเขยรุ่นนะครับ ความจริงแล้วโรงเรียนนาสิกขาลัยเนี่ยก็ชื่อเดิมคือสตรีนาธิวาสนะครับผมก็เป็น รุ่นแรกของมัธยมศึกษาตอนต้น ก็คือม.1 ที่รัฐบาลประกาศให้ปรับโครงสร้างใหม่นะครับแล้วก็ครับ
หลักสูตร ปรับหลักสูตรปี 2521 นะครับอันนี้รุ่นแรกครับรุ่นมนัสป่ะ รุ่นมนัสครับมนัสพรหมเผ่าจำได้ไหมฮะครับรุ่นแรก
ก็ ผมก็ไปเรียนแค่มัธยมต้นนะครับแล้วก็ เรียนไม่ดีเลยคุณพ่อให้ไปเรียนเทคนิค แล้วก็ชีวิตผกผันไปเรียนจนไปเรียนรามเจอก็รุ่นเดียวกับ เนี่ยรุ่นเดียวม.2 รุ่นม.1 รุ่นที่2นะครับรุ่น ก็ ฮะรุ่นเดียวกับในงานนี้ครับที่จัดขึ้นมาครับ เอาไม่พูดมากแล้วเอาร้องเพลงดีกว่า
เมื่อกี้เอ็กบอกว่ามาในงานนี้ไม่ใช่มาในงานรุ่น28นะมาในงาน อะไรเขยใช่ไหม เขยรุ่นและคนไหนที่ว่าเป็นรุ่นอ่ะ โชว์ตัวหน่อยดิโชว์ตัวหน่อย ใครที่เป็นรุ่น เชิญข้างหน้าหน่อยเชิญข้างหน้าหน่อย เชิญ อ๋อแฟนเอ็กเหรอ เขาเป็นรุ่นน้องหรือเปล่ารุ่นน้องกี่ปี
ครับ 1 ปีครับ
อ๋อปีเดียวเองเหรออ๋อเธอนี่ผุษดีชื่อเดิมเลยใช่ไหม อ๋อเหรอแล้วจะยังไงถึงไปชอบเอ็กตรงไหนอ่ะ
เขาตามตื้อค่ะอาจารย์
เขาพูดไม่รู้เรื่องนี้เธอรู้เรื่อง <laughs> เขาบอกรักเธอยังไงครั้งแรกที่บอกรักเธอเนี่ย
คือตื้อลูกเดียวค่ะ
ตื้ออย่างเดียวพูดไหม
ค่ะ
พูดไหม
ยังไม่ค่อยพูดก่อนตอน
ไม่พูดแล้วทำไมเธอโอเคอ่ะ เธอใจง่ายหน่อย
ตื้ออยู่นานค่ะอาจารย์
เอาเลย
ตื้ออยู่นาน
ตื้อลักษณะการตื้อนี่เขาทำยังไง
ก็ขับรถ
ซื้ออะไรไปให้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยดอกไม้อะไรมีป่ะ
อ๋อตอนนั้นหนูจบเป็นพยาบาลแล้ว
อ๋อตอนเธอเป็นพยาบาล
เขายังเป็นเด็กที่ยัง
อ๋อแล้วเอ็กซ์เขาทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ไม่จบ ยังเป็นเด็กยังเรียนไม่จบ
เอาเขารุ่นน้องเหรอ อ๋อเธอนี่กินเด็กเหรอ
เรียนไม่จบค่ะอาจารย์แล้วบอกว่าถ้าไม่จบไม่ต้องมาจีบ
อ๋อ ก็เอ็กซ์ก็เลยเกิดความมุมานะตั้งใจตั้งแต่วันนั้นว่ากูต้องเรียนให้จบเพื่อไปจีบพยาบาลคนนี้ อะไรนะ โอ้ ลงทีเดียวเลย ให้จบเพื่อมาจีบพยาบาลผุษดีนี่ แล้วก็เอ็กจบพอเอ็กจบแล้วก็เขามาขอหรือไงครับ
ค่ะ
ยังอ๋อทำงานต่างคนทำงาน
ให้ทำงานก่อน
ก็เสมอต้นเสมอปลายมาตลอด
ใช่ค่ะ
อ๋อหมายความหัวไม่ใหญ่ท้ายไม่เล็กอะไรนะ <laughs> เสมอต้นเสมอปลาย บางคนมันไม่เสมอต้นเสมอปลายนะเธอโชคดีมากเลยเจอสุด อ๋อเอ็กซ์นี่เสมอต้นเสมอปลายอ๋อหายากหายากเธอโชคดีแล้วแหละ นะรักกันนานๆนะครับขออวยพรทั้งสองครองชีวิตกันจนแก่เฒ่าครับครับผมครับขอบคุณมากครับ
อย่าเพิ่งลงไปมาร้องเพลงคู่ก่อน
เอาขึ้นเมื่อก่อนไม่สั่งนะ พอได้แล้วสั่ง <laughs> โอเคครับมอบเวทีนี้ให้กับสองคนผัวเมียครับ
ขอบคุณมากครับ
ไม่เคยร้องเพลงนะคะไม่เคยขึ้นเวทีร้องเพลงเลยค่ะ
โอ้แนวเขา กู กู หัวมันเขากูหาจูมัน
แต่น่าสงสารนักอะไรใจ
ของพี่จากใจไปรักรัก เจ้าใหญ่ไม่เห็นใจเมตตา ดวงใจ เอ่ยต้องกันนั้นพี่เฉลยเอ่ยคำ พี่ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก้ว จากปากพี่ไป ปากกับใจ ตรงกัน ไม่ใคร แฝงตัวลมเงาไม้ ไม่ใครนกเขาคู่มัน ไม่ ว่าความลำพันว่าที่วันรักกันไงเรา พี่เป็นเหมือนเฝ้าหยอกเย้า ต่อกัน พี่จะเอาอย่างนั้นพี่แปรแปรพันเลยเออ เรานั้น พี่ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก้ว ออกจากปากพี่ไป ปากกับใจ ตรงกัน ไม่ใคร แฝงตัวลมเงาไม้ใหญ่ ไม่กัน ว่าคำลำพันว่าที่วันรักกันไงเรา เอา พี่ เราหยอกเจ้า ต่อกัน พี่จะเอาอย่างนั้นเปลี่ยนแปรพัน เลยเออ